คณะกรรมการนโยบายและการบริหารจัดการข้าวก็เร่งรัดในการติดตามคดีการฟ้องร้องการดำเนินคดีข้าวในสต็อกของรัฐบาลที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับนอกเหนือจากนี้ก็มีการอนุมัติมาตรการในการสนับสนุนเกษตรกรในการปรับพื้นที่การปลูกข้าวเพิ่มเติม นางชุติมาบุญญประภัสสรปลัดกระทรวงพาณิชย์ได้แถลงผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือนบขที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานว่าที่ประชุมได้ติดตามสถานการณ์ราคาข้าวในตลาดโลกที่พบว่าราคาปรับขึ้นเนื่องจากมีปริมาณผลผลิตที่ลดลงและในหลายประเทศมีมาตรการนำเข้าข้าวซึ่งราคาขณะนี้มีแนวโน้มส่งผลดีต่อประเทศไทยนอกจากนี้ที่ประชุมมีมติ เห็นชอบในสามเรื่องประกอบด้วยแผนการผลิตและการตลาดข้าวแบบครบวงจรโดยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขอออกมาตรการเพิ่มสองมาตรการคือมาตรการการให้ความช่วยเหลือเมื่อเกษตรกรลดพื้นที่การปลูกข้าวและมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรเข้าร่วมโครงการปลูกนาแปลงใหญ่รัฐบาลจะให้สินเชื่อผู้ที่สนใจและช่วยดูแลดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เพื่อดึงดูดให้เกษตรกรเข้าร่วมการทำนาแปลงใหญ่เพื่อส่งเสริมการปลูกข้าวที่มีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ที่ประชุมนะครับได้เห็นชอบงบประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทสำหรับการจัดตั้งมูลนิธิเพื่อศึกษาแนวทางการพัฒนาส่งเสริมนวัตกรรมเพื่อการพาณิชย์ของสินค้าเกษตรพร้อมนำเทคโนโลยีนวัตกรรมมาแปรรูปดูแลอย่างครบวงจรตั้งแต่การวิจัยการผลิตและการตลาดรองรับการเข้าสู่ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นอกจากนี้ที่ประชุมนบขได้เห็นชอบให้มีการปรับปรุงคณะอนุกรรมการดำเนินคดีข้าวในสต็อกรัฐบาลที่ไม่ได้มาตรฐานและมอบหมายให้ทางคณะอนุกรรมการไปตรวจสอบหาสาเหตุของการไม่ส่งฟ้องในคดีที่เหลืออยู่โดยปรับคณะกรรมการให้สอดคล้องกับการทำงานมีรองปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานของคณะอนุกรรมการและให้ปปง ปปทเข้าร่วมเป็นกรรมการด้วย